สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX DEMON GR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม สีเหลืองนะครับ ทรงสวยนะครับคันนี้ คันนี้ขายถูกๆนะครับผม ตัวรถมีร่องรอยตามการใช้งานหน่อยนะครับ ยางเหลือเยอะเลยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ชุดสีนะครับมีร่องรอยเล็กน้อยนะครับ ตามนี้นะ พร้อมใช้งานนะครับผมรถทางร้านเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ ตัวถังนะครับสวยนะครับ ชุดสีจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผม โดยรวมตามคลิปเลยนะครับ ชุดสีจะมีด่างบ้างนะครับ ไม้นะครับผมไม้จะเป็นไม้แต่งมานะครับผม ตัวไม้ขึ้นอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ ไม้แต่งนะครับอันนี้ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับผมยกเว้นสายไม้ความวัดความเร็วนะครับ รถเครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโดยรวมนะครับ รถพร้อมใช้งานได้มีเอกสารครบนะครับผมคันนี้นะครับเปิดขายนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับผมลูกค้ามาลองขี่ได้นะครับ รถมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับตามที่ รายละเอียดที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับผมโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ